มาออกแล้ว ขณะนี้รักยืนยงเป็นตัวนำออนเดอะโกเป็นตัวที่สองรู้ดีที่สามถัดไปโชคตะวัน ไปสี่รักยืนยงยังเป็นตัวนำออนเดอะโกเป็นตัวที่สอง รู้ดีที่สามถัดไปเป็นโชคตะวัน ไปสิบอกทางตรง รักยืนยงยังเป็นตัวนำออนเดอะโกเป็นตัวที่สองรู้ดีที่สามถัดไปเป็นโชคตะวัน รักยืนที่ปลายเก้ารักยืนยงยังเป็นตัวนำออนเดอะโกเป็นตัวที่สองโชคตะวันเป็นตัวที่สาม รักยืนยงเป็นตัวนำในระยะห่างออนเดอะโกเป็นตัวที่สองรู้ดีเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่สี่รักยืนยงหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหก วินาที ออนเดอะโกหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สี่จุดศูนย์หนึ่ง วินาที